มีความสะอาด เป็นเครื่องไบเรตครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเตียงเวลาคนไข้ขึ้นก็ มานอนตรงนี้รู้ตัวตลอด
รู้ตัวตลอดนะ
ค่ะแล้วก็เขาจะมีอุปกรณ์พวกเนี้ยหัว
เป็นเครื่องเอ็กซเรย์จะดูตรงไหน
เอ็กซเรย์ที่เราปั๊บ ลวดก็กางเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับไม่เห็นว่ากดลวดที่
demo ใช่ไหม
เป็น demo ค่ะแกะได้เลย แต่จะลอง
มีสายนำมีเส้นลวดนำ
สายแล้วนี่ใส่สอดเข้าไปอีกทีนึง
อันนี้ก็เข้าไปในหัวใจทีนี้ผมก็จะไอ้เส้นตรงเนี้ยมันก็
ต้องให้เห็นไปแต่มันจะเป็นอันเล็ก
แต่จริงอ่ะไม่ว่าอยู่ก็ แบบเราถ่างก็ได้
เครื่องใหม่พยาบาลแบบหมอใหม่
เราขึ้น individual อันนี้มันเป็นตัวจำลองใช่ไหมขึ้นแบบ
กินแต่เครื่องบินใหม่เครื่องบินใหม่
หลอดเลือดมาโดยเฉพาะเรามี ศักยภาพมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นความโรงพยาบาลมาตลอดตั้งแต่ในช่วงของการระดมทุนของเรานะคะโรง
ได้ตอนนั้นหมายถึงตอนที่เปิดนะคะ
แต่ตอนนี้พยาบาลเนี่ยยากที่สำคัญคือต้องได้นักเทค อาจารย์ไหนมาต้องได้นักเทค
ตอนแรกที่เรา อัดลมมันก็จะเป็น ก็ใส่เข้าไปในนี้
ปล่อยทิ้งไว้อยู่กับเรา
แล้วกดลวดมันก็จะติดแล้วบอลลูนเราก็จะแคบบอลลูนออกแล้วดึงบอลลูนออก
อันนี้ค่ะ ความยาวแค่18 มิล แล้วก็ขนาด
เวลาวางต้องกะเป็นมิล พอผมหุบบอลลูนปั๊บแล้วก็กดลวดจะกางไว้แล้วก็บอลลูนก็จะ
ที่สุดท้ายในที่ว่าถอดบอลลูน
รูปสุดท้ายที่
ลองไป
ที่โครง
ตอนแรกที่เรา อัดลมมันก็จะเป็น ก็ใส่เข้าไปในนี้
ปล่อยทิ้งไว้อยู่กับเรา
แล้วกดลวดมันก็จะติดแล้วบอลลูนเราก็จะแคบบอลลูนออกแล้วดึงบอลลูนออก
อันนี้ค่ะ ความยาวแค่18 มิล แล้วก็ขนาด
เวลาวางต้องกะเป็นมิล พอผมหุบบอลลูนปั๊บแล้วก็กดลวดจะกางไว้แล้วก็บอลลูนก็จะ
ที่สุดท้ายในที่ว่าถอดบอลลูน
รูปสุดท้ายที่
ลองไป
โครง
ทุกวันมันจริงๆแล้วก็เลยซีเรียสมากกว่า
ไม่สวยเรื่องใหญ่
ถ้าขาดมันก็ทำได้ใส่มันไม่มีน้ำ
มันไม่มีนะ
แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะต้องกรอกหน้าส่วน เราไปมีความเสี่ยงว่า เอาไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ไปช่วยไม่ใช่หรอก
มันจริงๆแล้วก็เลยซีเรียสมากกว่า
ไม่สวยเรื่องใหญ่
ถ้าขาดมันก็ทำได้ใส่มันไม่มีน้ำ
มันไม่มีนะ
แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะต้องกรอกหน้าส่วน เราไปมีความเสี่ยงว่า เอาไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ไปช่วยไม่ใช่หรอก
ที่เคยที่เจอ
ใช่ประมาณนั้น ใช่
แต่ว่ามันก็แค่เจ็บตรงจุดแรกนิดเดียว พอเข้าไปแล้ว
แต่ละ
มันเป็นไมเกรน ได้ไหม
แต่อย่าที่ไปนอน
ไม่อยากเลยผมตรวจเองไม่อยากตรวจซ้ำ
นี่เป็นผู้ใหม่แล้ว
ไม่เป็นไรครับผมตรวจเครื่องเก่าได้
อันนี้เป็นหมดจริงๆเลย
ตรวจมากก็รู้ว่า
หยุดไป5 วัน
อบรม เจ้าหน้าที่ อบรมให้กกต
ถ้าผมต้องไปด้วยเพราะเห็นเขาเขียน9 โมง
เป็นเขาบอกให้ผู้หลัง
ก็ต้องทำขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำเส้นไหนก็เราก็จะ
เกี่ยวกับหัวใจนะครับแล้วก็สามารถช่วยชีวิตได้ทันท่วงทีภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ศูนย์หัวใจที่บอกว่าภาคภูมิใจคือว่าอันนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของภาคส่วนต่างๆ ภายในเขตจังหวัดชุมพรนะครับให้การสนับสนุน ทางโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ภายในระยะเวลา1 ปีเราสามารถระดมทุนขึ้นมา
เนี่ยเรามีปัญหาเรื่องโรคหัวใจเพราะว่าสถิติตัวเลขนี่เพิ่มสูงขึ้นมาก ตรงนี้นี่จะช่วย support ได้เยอะไหมครับ
ก็ขออนุญาตเรียน สื่อมวลชนท่านผู้ว่าแล้วก็ผู้เข้าร่วม งานเปิดศูนย์หัวใจของโรงพยาบาลชุมพรในวันนี้นะครับว่าชุมพรมีประชากรประมาณ 520,000 คน 8 อำเภอ เราพบว่าผู้ป่วยที่ต้องใช้บริการศูนย์หัวใจเนี่ยที่เราต้องส่งต่อไป โรงพยาบาลสุราษฎร์หรือโรงพยาบาลที่มีศักยภาพที่เหนือกว่าเนี่ยประมาณปีถึง 450 รายถึง 500 รายนะครับ ในจำนวนนี้นะครับว่า บางครั้งเนี่ยเราพบว่า ต้องใช้เวลาในการเดินทางทำให้ผู้ป่วยเสียโอกาส เนื่องจากการ ดูรักษาหัวใจผู้ป่วยที่ต้องใช้ศูนย์ต้องใช้ระยะเวลาที่พอเหมาะนะครับเขาเรียก golden period นะครับ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
หัวใจนะครับ แล้วก็สามารถช่วยชีวิตได้ทันท่วงทีภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ศูนย์หัวใจที่บอกว่าภาคภูมิใจคือว่า อันนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของภาคส่วนต่างๆ ภายในเขตจังหวัดชุมพรนะครับ ให้การสนับสนุน ทางโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ภายในระยะเวลา1 ปี เราสามารถระดมทุนขึ้นมาได้ประมาณ 60 ล้านนะครับทำให้สามารถจัดตั้งศูนย์โรคหัวใจขึ้นมานะครับ ต้องกราบเรียนว่า ในส่วนของคนที่มีส่วนร่วมในการทำงานนะครับ ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ ที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรจะได้รับการดูแล ขั้นพื้นฐานดูแลในระยะเวลาที่จำเป็นนะครับ แล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่กับครอบครัวต่อไปได้สำหรับคนที่มีปัญหานะครับ
ครับ เอาท่านอบจก็ได้ครับท่านนายกอบจครับ จากกรณีที่ท่านมาเห็นวันนี้นะฮะศูนย์หัวใจชุมพรเราเกิดขึ้นนับหนึ่งแล้วท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ด้วยความภาคภูมิใจครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับผม ก็ได้ติดตามในเรื่องการรักษาโรคหัวใจคนชุมพรมาโดยตลอดและผมเข้าใจว่าในส่วนของสาธารณสุขเนี่ยก็พยายามขับเคลื่อนที่จะตั้งศูนย์รักษาโรคหัวใจโดยการของงบประมาณจากส่วนกลางนะครับแต่ว่ารอบนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่พี่น้องประชาชนคนชุมพรและก็ในส่วนผมเองในฐานะตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ได้ร่วมกันที่จะระดมเงินนะครับเพื่อที่จะอุดหนุนให้กับโรงพยาบาลในเรื่องของการตั้งศูนย์รักษาโรคหัวใจนะครับโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็ได้อุดหนุนงบประมาณจำนวน 20 ล้าน 5 แสนบาทซึ่งเป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนแต่
ข้อมูลที่รายงานให้ทราบนะคะว่าแต่ละปีเนี่ยมีผู้ป่วยโรคหัวใจที่เส้นเลือดตีบอุดตันเฉียบพลันเนี่ยประมาณปีละ 400 ถึง 500 รายนะคะซึ่งกลุ่มนี้แน่นอนคือเราต้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องสวนหัวใจแต่โรงพยาบาลทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยต่อไปอนาคตเนี่ยคือก็สามารถสวนหัวใจที่นี่ได้นะคะแล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์ถ่างขยายหลอดเลือดให้เลือดหัวใจมากลับมาเป็นปกติได้นะคะนี่คือเบื้องต้นที่เราสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยในจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงได้ก่อนแต่จะมีบางส่วนที่ถ้าเกิดไม่สามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ถ่างได้สำเร็จนะคะก็จำเป็นต้องไปส่งถึงมือคุณหมอผ่าตัดหัวใจซึ่งตรงนี้บางส่วนซึ่งเป็นจำนวนไม่มากอาจจะต้องส่งไปยังสุราษฎร์ธานีต่อแต่โรงพยาบาลชุมพรก็ยังต้องพัฒนาในส่วนนี้ต่อให้มีหมอผ่าตัดหัวใจได้มีห้องผ่าตัดหัวใจได้ในอนาคตใกล้เคียงนี้เพื่อที่ว่าเราจะทำได้สมบูรณ์แบบ 100% โดยที่ไม่ต้องส่งตัวไปซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาต่อไปในอนาคตจังหวัดนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่าน สจนะคะแล้วก็ผู้บริจาคทุกท่านนะคะรวมทั้งพี่น้องทุกคนสื่อมวลชนทุกท่านทุกคนทุกท่านทุกคนนะคะที่มีส่วนให้เกิดศูนย์หัวใจขึ้นมาได้และขอบคุณ ทีมงานโรงพยาบาลชุมพรนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานมาเหน็ดเหนื่อยได้1 ปีกว่าแล้วก็เราก็สามารถเปิดศูนย์ได้สำเร็จนะคะขอบคุณทุกคนนะคะโอกาสหน้าก็ยังมีศูนย์ต่างๆที่ต้องทำต่อไปทุกคนชุมพรก็รอดูกันต่อไปขอบคุณค่ะ
ขอคำถามสุดท้ายนะครับปัจจุบันณปัจจุบันนี้เรามีคนไข้ที่รอคิวจะเข้าใช้บริการที่ศูนย์แห่งนี้หรือยังครับ
จริงๆจากสถิตินะคะคนไข้ในกลุ่มนี้มีประมาณ 400-500 ราย
อือฮึ
นะคะก็จะมีทั้งแบบฉับพลันเฉียบพลันที่ถ้าไม่ส่งไปเดี๋ยวก็อาจจะถึงแก่เสียชีวิตได้นะคะกลุ่มอื่นจะเป็นกลุ่มที่ว่ารอฉีดได้แต่ไม่ถึงตีบประมาณนี้นะคะกลุ่มนี้ประมาณก็อย่างที่บอกประมาณ 400-500 รายต่อปีอยู่แล้วที่มีเป็นปัจจุบันก็จะเข้ามารักษาที่นี่ได้
ก่อนนี้ครับ ในกรณีที่เรามีเครื่องหรือมีความพร้อมอยู่แล้ว อยากฝาก พี่น้องประชาชนว่าดูแลสุขภาพอย่างไร ไม่ต้องมาหาเรา
หมอจะตอบไหม
ใครก็ได้ครับ
นิดนึงครับ
ให้หมอ
หมายถึงว่า
ให้คุณหมอใจมี
เอาฝาก
คุณหมอใจมีส่วนร่วมมาดีกว่าเนาะ
ได้ครับได้
อ่าอ่าอ่า
คุณหมอ
อ่า
เชิญครับ
มีสองท่านคุณหมอกุลทัศน์คุณหมอ
ได้ได้ได้เอา
ได้ไว้เป็นอะไร
ตอนเล็กๆแต่สำคัญ3 2 1
ครับก็ขอบคุณที่ศูนย์หัวใจได้สำเร็จนะครับ ในแง่ของหมอเองนะครับ เราพร้อมบริการอย่างเต็มที่นะครับ แต่เราก็ไม่อยากบริการทุกท่านนะครับ วิธีการที่จะไม่ให้มาหาเรานะครับ ก็คือก็ใช้ชีวิตให้ปกติครับ ก็คือ กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับพักผ่อนเพียงพอนะครับ แล้วก็ สำคัญสุดนะครับ ก็คือเรื่องของบุหรี่ครับห้ามสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็ถ้ามีไขมันก็ต้องหมั่น ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารนะครับโรคประจำตัวต่างๆ เช่นความดันเบาหวานนะครับ ก็ต้องคุมตามที่คุณหมอแนะนำนะครับในชุมพรนะครับขอบคุณครับ